มาทำผัดกะเพรากบกับวัตถุดิบสดๆ หลังบ้านกันครับ นี่ ผัดเผ็ดกบครับผม ผัดกะเพรานะครับ วันนี้ มาขั้นตอนแรกเรามาทำพริกแกงก่อนเลยครับผม มาเอาข่านะครับ ข่าสดๆ นี่จากต้น อื้อหือ ข่านี่ค่อนข้างที่จะเอายากหน่อยนะครับผม หัวขี้ไคร้ นี่ สดเลยทุกคน นี่เลย ใส่ไปทุกคน <laughs> ใบมะกรูด นี่ สดๆ หมากพริกสดๆ ครับทุกคน เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ค่อนข้างเละนิดนึงนะครับ ขี้ตมเละเหนียวติดเท้าก็เลย ไม่ได้ใส่รองเท้าเลยวันนี้ <laughs> ใส่ลงไป นี่ กระเทียม ตำเลยทุกคน ตำให้มันแหลกๆ ละเอียดละเอียดเด้อพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไป ใส่พริกแกง หลังจากที่พริกแกงสุกแล้วนะครับ หอมแล้ว ใส่กบลงไปเลยทุกคน นี่ โอ้โห หลังจากนั้นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ชูรส รสดีนิดนึง น้ำตาล ซอสหอย คนเลไปเลย โอ้โห หอมมากทุกคน อื้อหือ ใส่น้ำล้างครกด้วย ทีเด็ดเนี้ย ดับคาวด้วยเหยี่ยว นี่ของแท้ ของแท้พี่น้อง ชิมสักหน่อย พอดีละ เก็บกะเพรากันเลยครับทุกคน นี่ สดๆ ไปเลย นี่ อื้อหือ ใส่เลย เรียบร้อยครับผม มา ขออนุญาตชิมขาน่องก่อน <laughs> ร้อน น่าจะเปื่อยมากนะครับ ดูมันยุ่ยแล้ว อื้อหือ สุดยอด